ส่วนถ้าลุงจะให้ผมคุยกับไอ้จุกหรือว่าอะไรเงี้ย
เอายูเป็ดขอข้าวหน่อย
ลุง
728
ไม่จัดการเองเลยจัดการเองเลย
ไม่ต้องพยายามแล้วนะครับ
728 72
อืมจัดการเองเลยคุยกันเองเลย อยากให้มันคิดเองได้เหมือนกันอ่ะไม่อยากจิ้มแล้วบางทีอ่ะ
เพราะว่าบางทีมัน สิ่งที่มันควรมีอย่างแรกคือกาลเทศะ ว่าควรเข้าช่วงไหนควรออกไปช่วงไหน อะไรที่ควรแบบควรเงียบอะไรที่ควรสนุกอะไรที่ควรเศร้าอะไรที่ควร
อืมอืม
มีความสุข
อันนี้แจ็คด่ากูปะเนี่ยอัน
ถ้ายังถือแต่ตัวเองว่าตัวเองต้องมีความสุขตลอดเวลามันก็
นี้ด่ากูปะเนี่ย
ยังเข้ากับพวกเราไม่ได้
อืม
อันนี้พูดถึงข้าปะเนี่ยอันนี้พูดถึงข้าปะเนี่ยไม่เนาะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี ไม่พูดถึงไอ้จุก
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
เพราะว่าวันนั้นที่เราแบบเอ้ยเราคุยกันซีเรียสเว้ยไอ้เหี้ยจุกเดินมาแบบเฮ้ย มาตัด mood แบบเขากำลังจริงจังแบบเขาประชุมกันจริงๆจังๆอ่ะ เดินมาแบบเอ้ยเหี้ย
ตักเลสตักเลส
อารมณ์แบบมีความสุขลันลาคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวก็มีคนหาเสิร์ฟให้กูเดี๋ยวสักวันมันก็หาย
ไม่แต่ว่าบางทีมันก็อาจมีความหวังดีก็ได้อาจจะแบบเฮ้ยเห็นพวกมึงเครียดอย่างเงี้ยแบบอยากให้พวกมึงหัวเราะกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับกาลเทศะเลยล้วนๆอันเนี้ย
นึกภาพออกไหม อืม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  ก็จริงก็จริง
แต่มีอย่างหนึ่งปั๊มมีอย่างหนึ่งที่พี่ ได้ยินมาจากมาดีนะมันเล่าให้พี่ฟังว่า มันบอกกับพี่เลยนะว่ามันไม่เคยรู้สึกใจเต้นแล้วรู้สึกอารมณ์สนุกแบบนี้มาก่อนพอได้ตีกับมึงนะ บอกเลยมันบอกว่ามันขาดอารมณ์นี้ไปนานมากแล้วมันเหือดหายไปแล้วผมไม่เคยมันบอกผมไม่เคยตื่นเต้นใจเต้นมากๆเลยผมแบบโอ้โหมือสั่นเหงื่อออกมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนมันบอกก่อนมันสนุกมากๆแล้วมันไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยมันบอกว่าแค่ถ้าใครบัฟผมก่อนผมก็บัฟกลับแค่นั้นเองมันบอกอย่างนี้นะ
ไม่เห็นไม่ได้ด่าผมกลับเลย
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ตอนนี้ของมึงเคลียร์แล้วเนาะ
ผมไม่มีอะไรผมไม่ได้ติดใจอะไร
งั้น ตีอยาก ให้มึงสัญญา ว่ามึงจะแบบไม่แบบนั้นอีกแล้วอ่ะ ขอออกแก๊งอ่ะพอเหอะ โอเคเปล่า
มันลุงก็ต้องเข้าใจว่านั่นแหละพอมันกดดันหรือว่าหลายๆอย่างมันมาว่าแค่แบบว่าเออในตอนโอ้ต้องบอกก่อนว่าพื้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ว่าอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีใครอยากอยู่ว่าแค่นั้นเอง แล้วรู้สึกว่า
ไม่แต่ตอนนี้มันก็น่าจะเข้าใจแล้วไงที่แจ็คมันพูดไปก่อนหน้านั้นน่ะน่าเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจ
โอเค
มันไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกพี่ผมก็อยู่คนเดียวเหมือนกันตอนนั้นอะผมก็ไม่ได้เอาใครเข้ามาแต่มันมีพี่รู้ผมรู้ว่าพี่มองว่ามีน้องๆคอย support ผมอยู่แล้ว แต่พี่ก็อย่าลืมว่าพี่ก็มีคนเก่าคอย support พี่อย่างเช่นลุงอย่างเช่นเซิร์คแล้วทุกคนเก่าๆเขารู้อยู่แล้ว เขาอาจจะไม่ได้เปิดตัว ว่าแบบเอ้ยกู support มึงจ๋านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ แต่
ส่วน
สิ่งที่
เลือกแบ่งฝั่งอ่ะนะกูอยากให้มองเป็นแบบนี้ตอนแรกกูก็คิดไว้เว้ยว่าอยากให้แบ่งฝั่งกันเพราะอะไรแบบอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกันเตือนเว้ย นึกภาพไหมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมารูปแบบนี้ไง แจ็คต่อเลย อะไรนะ
ใช่เขาไม่มีใครทิ้งใครไว้คนเดียวหรอกครับจันทร์อังคารอ่ะผมว่าไม่มีใครไม่มีคนโดนทิ้งไว้อยู่คนเดียวหรอก อยู่ที่แค่คนนั้นจะปรับตัวเข้าหาหรือว่าจะ ทำให้ตัวเองอ่ะ รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวได้หรือไม่
มึงก็รู้ว่ากูอะโคตรปรับตัวเข้าหาเลย กูอะเข้าหาทุกคน
ผมเข้าใจแต่ว่าบางทีอยู่ดีอารมณ์พี่แบบคิดว่าไม่มีใครเข้าใจพี่หรือว่าไม่พี่รู้สึกโดดเดี่ยวพี่ได้ลองถาม ว่าเขาอยากจะคุยกับพี่แทบตายพี่อาจจะไม่รับมือถือ หรือว่าอาจจะไม่อยากคุยตอนนั้นทั้งๆที่เขามาด้วยความเต็มใจอ่ะ พี่ก็เลยคิดว่าพี่โดดเดี่ยว ความเต็มใจของเขาตรงนั้นก็เสียความรู้สึกเหมือนกันแล้วพี่ลองคิดกลับกันถ้าพี่เป็นคนอยากให้กำลังใจแบบเอ้ยให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวอ่ะพี่ก็ต้องมองสองมุมเหมือนกันนะอันเนี่ย
เออมึงช่างมันเถอะเรื่องพวกเนี้ย
งั้นก็สัญญาก่อนเด
สัญญาว่า
จะไม่พูดแบบนั้นอ่ะ
เหม่อแบบเหม่อ
ออกแก๊งเหรอลุง
ไม่ของไอตีอ่ะ ได้เปล่า
ได้ครับได้
โอเค งั้นก็สบายใจละ
เอาไงต่ออะ
ส่วนพี่ก็ ดูแลน้องพี่เองนะผมไม่เอา
ใคร
ไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
กูไม่ดูอะ
กูเข้าใจความหมายพวกมึงนะ กูก็อยากให้มันโตอ่ะ
เอาไงต่อเรียกประชุมแก๊งเปล่าหรือยังไง
ยังไว้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันยังไม่มาเออวันสองวันวันพรุ่งนี้ก็ได้วันพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวให้จัดการกันอีกทีนึง
วันสองวันนะ
ผมก็จะบอกคนที่อยู่
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ก็นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละ เข้าใจผิดกันมากกว่ามันไม่ได้ออกแนวแบบทะเลาะกันแบบจริงจังอ่ะแค่เข้าใจคนละแบบเว้ย
อืม
จริง พอได้คุยกันมันก็
จริงๆไอ้เฮียจุกอยู่กับเราอะอยู่กับเราเป็นปีแล้วมันควรโตขึ้นนะไม่ว่าจริงๆมันสนุกได้เหมือนเดิมแต่ว่าจริงๆบางจังหวะมันควรโตขึ้นนะ
นะอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อืมอืม
นี่ก็
ไม่มันเคยโตขึ้นแล้วแล้วมันก็กลับไปเป็นเด็ก มึงอย่าลืมว่าเมื่อก่อนมันก็เป็นคนขรึมได้ในบรรยากาศอ่ะมันก็เคยทำได้ แต่แค่ไม่รู้ว่าอะไรเพราะเหตุใดมันถึงกลับกลายไปเป็นคนที่คิดไม่ได้ขนาดนั้นก็ไม่รู้
อยู่ดีสมองก็กลับเหรอ
มันเคยขรึมในบางมูดกูยังจำมันได้อยู่เลยตอนที่มันทำอ่ะ
ผมไม่เคยเห็นนะมุมนั้นอะ
ตั้งแต่บิ๊กมัมเล่า
มันไม่เรียกว่าดูดวงมันแค่นำสิ่งที่เราเจอในชีวิต จริงมาประยุกต์เข้ากับในเกม แค่นั้นเลย ผมเคยมีกลุ่มเพื่อนที่ใช้ความรุนแรง มากกว่าเหตุผลเคยมีกลุ่มเพื่อนทุกอย่างทุกรูปแบบ ผมมีหมด จริงๆ
ผมเข้าใจแล้วมันก็แคร์แหละแต่ว่ามันแค่แบบบางคนอาจจะไม่เข้าใจมันในแบบในมุมที่มันแบบจริงจังเพราะมันเสียงมันติดตลกตลอดเวลาไง
จากประสบการณ์ตรง
แต่
ไม่มัน
เลยดีกว่า
ให้มันมาขรึม
กั้นขำไม่
พูด
อยู่ดีมันก็
อยู่ด้วย
อย่างนี้เลย
ใช่มันติดพูดแล้วยิ้มมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
จากประสบการณ์ตรงเลยดีกว่า พูดให้
ฟันมันเหยินไง มันขอตังค์พี่มันยังหุบฟันไม่ได้เลย มันใส่เหล็กด้วยล่ะ
เอาจริงไว้เรื่องทั้งหมดมันเกิดมาจากกูแหละไอ้เหี้ย
อยู่แล้วล่ะ รู้ตัวก็ดี
เห็นด้วยอันนี้
อันนี้นี่ลุงเพิ่งรู้ตัวเองเหรอครับเนี่ย
เห็นด้วยเลย
<laughs>
เห็นด้วยเลยอย่างยิ่งเนี่ยสามความคิดเห็นคือตรงเป๊ะเลย อย่างยิ่งด้วยนะ
กูก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอะเนาะอย่าไปถือสาอะไร
เออก็จริง
ไม่อะ
กูเลย
ถือดิ
ไอ้เหี้ย
แต่แรกๆไม่หนักเท่านี้ดิ
ไม่ได้ช่วยแก้ ไม่ช่วยแก้แถมราดน้ำมันซ้ำอีกอะ
แก้แล้วนี่ไงแก้เมื่อวานนี่แก้เรียบเลย
เอาจริงนะไม่ได้เข้าข้างไอ้จุกนะอยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่ง ตอนแรกอะมันก็จะดีขึ้นแล้วล่ะแต่มีคนนึงอะเขาพูดไปว่ามึงควรจะเป็นในสิ่งที่มึงเคยเป็นนะเว้ยจุกมึงต้องแบบ
อืม
อย่าลืมตัวตนอะที่มึงเป็นอะ มันก็เลยสุดทางเลยไง อันนี้แค่แสดงความคิดเห็นอันหนึ่งที่กูอยู่พอดีนะ
อืม อืม
แล้ววันนั้นกูก็อยู่กับเขาด้วย ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวลืมไปยังนะอันนี้
สนุกไหมครับสนุกไหม
กูก็สอนมันในแบบที่กูจะสอนได้ไง
โอ้ไม่ลืมแฮะโอ้ยเก่งอ่ะ นานแล้วนะเรื่องเนี้ยลุงที่ลุงทำกับมันอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้เรื่องที่ลุงบอกให้มันแบบเป็นในตัวที่มันเป็นอ่ะสุดทางอ่ะ
วันไหนอะ
โอเค
วันไหนอะ
ลืมเจ้าเออโอเคขอบใจนะ
เมื่อวานปะ
เมื่อวานอะไรนานแล้ว
อ๋อนานแล้ว โอ้ยเหี้ยจำไม่ได้ดิ
ตอนแรกมันก็ออกขึมๆอยู่แล้วก็นั่นแหละหลังจากที่ลุงพูดก็ นั่นแหละ
เอาเป็นว่าเรื่องทั้งหมดมันผิดที่กูเองกูขอโทษแล้วกัน ต่อไปนี้มันจะไม่เกิดอีกแค่นั้นแหละ
ไม่มีทาง <laughs> ลุงอย่าพูดไม่มีทางมันไม่มีทางอยู่แล้ว ลุงพูดมาประมาณ300รอบแล้วมั้งเรื่องเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีก300รอบแล้วที่ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมอยู่กับลุงเนี่ย
กี่ปี
3 ปีอะ2 ปี3 ปี
ปะปะปะลุงปะไปวิ่งบ้านไมเคิล40 รอบ
เออเห็นด้วย
เหนื่อยแล้วกูวิ่งไม่ไหวแล้วกูวิ่งไม่ไหวแล้ว
เอ้า
ไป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 
แล้วทำไมอ่ะมันก็ต้องเท่าเทียมดิคนผิดมันก็ต้องอันนี้ดิลุง
งานถ้าจะวิ่งก็ต้องวิ่งด้วยกันหมดแค่นั้นเอง
อ่ะก็อันนี้
อ้าวแต่ลุงเป็นคน
เออ
ก็ได้ไปดิไอ้ก็ได้
เริ่มนะ แต่ลุงเป็นคนเริ่มนะ
อันนี้
งั้นเรียกมาทุกคนต้องวิ่งด้วยกันไปเรียกมาเลยเซิร์ฟ
อ่ะลุงวิ่งด้วยแค่นั้นแหละลุงวิ่งด้วย
เออวิ่งด้วยไป
เออ ไม่ได้ยืนทำทรงแบบเนี่ยเป็นอาจารย์อ่ะ
จริงคนวิ่งเยอะกว่าคนอื่นเขาด้วยนะ
วิ่งไม่ไหวแล้วสงสารกูบ้างเถอะ นั่นแหละเนาะเรื่องมัน
มีอะไร มีอะไรที่ลุงยังไม่ได้บอกผมไหม
อะไรวะ
มีไหม
ไม่มีไม่รู้
ระหว่างทางมีไหม
เรื่องอะไรอ่ะ คิดก่อนแป๊บนึง
มีอะไรที่ลุงรู้แล้วผมยังลุงยังไม่ได้บอกผมไหม
เรื่องอะไรอ่ะ มึงเกริ่นมาก่อนดิเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวผมไม่รู้ลุงมีไหมล่ะ
ไม่มี
ชัวร์
ก็มีแค่ไปคุยกับไอ้จุกไง
คุยเรื่องอะไรครับ
นี่มึงหลอกถามกูปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกถามครับผมถามลุงไงว่าลุงมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแค่ไปบอกไอ้จุกเฉยๆว่ามันคุยผิดจังหวะไปแค่นั้นเอง
แค่นี้จริงใช่ไหมครับอ่ะสาระเลย
เออ อ๋อหรือว่าเรื่อง E85
ไม่ใช่ <laughs> อีแปดมันเกี่ยวอะไร
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่ผมว่ามีแต่ลุงไม่ยังแบบยังไม่อยากบอกผมก็ได้
เคี้ยอะไรเรื่องเคี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยไอ้สัตว์ถ้ามีกูก็บอกไปแล้วดิเคี้ยมันมีที่ไหนแล้ว
อ่ะระหว่างทางที่ผมกับพี่ตีตีกันเนี่ย
อ่ะ
ลุงได้ทำอะไรไปไหม
ก็ไปใส่สูทสีน้ำเงินไง
น่าจะทำไม่เยอะอะคิดไม่ออกหรอก
ไม่มีไม่มีแกเป็นเด็กดีผมคุมประพฤติอยู่
แล้วมึงถามไอ้เซิร์ฟเนี่ยไอ้เซิร์ฟอยู่กูตลอดไอ้เซิร์ฟอ่ะพูดความจริงพูดความจริงทั้งหมดเลยระหว่างทาง
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ถ้าหนักก็หนักอะจุกหน่อย เพราะว่าเตือนมันใช้คำพูดไม่ค่อยดีลุงก็แค่คอยแบบเป็นไกด์แต่มา2 วันนี้ก็เบาลงละ แรกๆหนัก
อืม
แต่ทั้งบุคคลระหว่างสองคนลุงไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ ตั้งแต่วันแรกนะ ที่ตีกันอะ
สาระ ลุงไม่ได้รู้ความลับอะไรมา
ความลับอะไรวะ
ใช่ไหม ไม่มี
ไม่รู้ไม่มี ไม่มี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 
อันนี้ซีเรียสนะผมซีเรียสนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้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 
ลุงอันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
เขาไม่รู้หรอกถ้ามึงไม่พูดอ่ะไอ้เหี้ยความจำเขาดีมากมั้ง
โอ้ตี
มีแค่เรื่องไม่กี่เรื่องมั้งน่าจะโรงพยาบาลปะแอบจ่ายค่าแบ็คลิสต์ไง
อ๋ออัน
ค่าแบกนี้ครับ
นั้นผมจะ
ผมโอนล้านหนึ่ง
ไม่ผมจะ
ใช่
ลุงไม่เกี่ยว ยกไปเลย
อันนั้นผมรู้ผมรู้อยู่แล้วผมจะโอนไปทำไมผมรู้ว่าให้ลุงไปจ่ายอยู่แล้วลุงยังลุงก็ต้องคิดว่าจะจ่ายอยู่แล้วเพราะลุงนั่งเซ็งอยู่ตั้งนานหน้าโรงพยาบาลอะแต่ผมจะไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ แค่นั้นเองมีแค่นั้นเอง
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมึงก็โอนมา1
โอเค
ล้านพอดีตอนแรกกูไปเป็นขอทานออนไลน์ไง
เออไม่ใช่ลุง
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟก็เอาไอ้เซิร์ฟมาขาย
เออ ถูกอันเนี้ย
เอาไอ้เซิร์ฟมาขายได้มาต้องล้านหนึ่ง
เออถูกใช้คำพูดถูกแล้วอันนี้ พยายามพูดความจริงที่สุด
แต่ว่าลุงไม่ได้มีอะไรครับใช่ไหม
ไม่มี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 
รอให้ลุงพูดให้ตรงกับสิ่งที่มันคิดอยู่อะตอนนี้
ไม่มี ไม่อยากรู้เรื่องอะไรมึงก็พูดมาเลยถ้ามึงอยากรู้อ่ะ
อืม
ถ้ามึงเข้าเรื่องอ่ะกูน่าจะจำได้อยู่หรอก
ไปเกริ่นไหมแบบเกริ่นนักนิดนึงอ่ะ
เออ
สามตัวละคร
สามตัวละคร คือเหี้ยอะไรสามตัวละคร
หนึ่ง หนึ่งในนั้นมีลุง
หนึ่งในนั้นมีกู
ลุงเป็นคนรับรู้เรื่องนี้ด้วย
กูเป็นคนรับรู้เรื่องนี้ด้วย อะไรวะ
นี่แจ็คแม็กเหรอ
ไม่ใช่
อะไร ใครอีกอะ
แม็ก
แม็ก
เจส
เจส
จุก
จุก แม็กเจสจุก
เอกูรอด
แม็กเจสจุก แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้ไม่รู้แล้วอ่ะไม่ได้อยู่ด้วย
เอออันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้หรือจำไม่ได้อันนี้ผมถามลุงก่อน
อ๋อไอ้นี่ปะวะ มันเคยเล่ามันเคยบอกกูวะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อสายลับ จับได้แล้ว สายลับ อ่ะสายลับสายลับสายลับ ไอ้เจสไอ้เจสไอ้เจสสายลับ จุกกับเจส
วันนั้นผม
อ๋อ
ถาม อาเธอร์ว่าเจสไปไหนอาเธอร์บอกไม่รู้ พอเจสกลับมาผมถามเจสว่าเจสไปไหนมาเจสไม่ตอบ
อ่า ใช่ไอ้เจสสายลับไอ้จุก
อ๋อไอ้เหี้ยจุกมันอยู่สีขาว ไอ้เจ๊มันอยู่สีดำ
ใช่ ใช่จุกเล่าให้กูฟัง
ก็เป็นสาย โอเค
<laughs> กูก็ไงติ
อันนี้กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
แล้วลุงคิดไงกับเรื่องนี้อะถ้าลุงรู้ลุงเป็นคนกลางที่รู้นะเรื่องเนี้ยแต่ลุงยังไม่ได้พูดกับใครเลยอันเนี้ย
ไม่แต่มันเล่าให้กูฟังเฉยๆกูก็ปล่อยผ่านๆนะกูก็ไม่ได้อะไรนะ
ใช่ไงลุงพูดลุงรู้ไง
เหมือน ไม่แต่กูเฉยๆเหมือนกูฟังผ่านๆแล้วกูก็ผ่านไปไอ้เซิร์กก็อยู่ด้วยมั้งวันนั้นน่ะไอ้เซิร์กอยู่กูด้วยไอ้เซิร์กก็ฟังผ่านๆเหมือนกัน ใช่ป่ะเซิร์กไอ้จุกมันเล่าให้ฟังอ่ะตอนที่ขึ้นรถอ่ะมึงจำไม่ได้หรอ หรือเปล่าวะ
อ่ะลุง ผมถามลุงจริงๆนะ
อืม
มันพูดอะไรให้ลุงฟัง อันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องนะ
มันพูดว่า อ่ะมันพูดว่า ส่งไอ้เจสเข้าไปที่อะไรสักอย่างนี่แหละตรงนั้นจำไม่ได้ต้องรื้ออ่ะ
ไม่อยู่ผมไม่อยู่งั้นอ่ะผมไม่อยู่แล้วผมจำเหตุการณ์ได้ ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นผมไม่ลุงน่าจะอยู่แค่สามตัวละคร สายลับหรือนักทำลายล้างวะที่ส่งไปอ่ะอันนี้ถ้าขอถามหน่อย
ไม่รู้ว่าต้องไปถามมันเองอ่ะมึงก็ต้องไปถามจากปากมันนะไม่เกี่ยวกู กูแค่ฟังมาแต่กูก็บอกไง
ไม่ผมอยากผมเห็นลุงเป็นคนกลางไงผมก็เลยอยากรู้ว่ามันพูดอะไรแล้วผมจะไปฟังมันว่ามันพูดอะไรกัน
อืม จำไม่ได้มึงก็รู้ว่ากูจำไม่ได้แต่กูรู้แค่นี้เฉยๆมึงรู้อยู่แล้วนี่
โอเคงั้นก็
ใช่มึงก็ต้องไปถามมันเองอันนี้กูก็ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยครับ
อ๋อจำได้แล้วมันบอกช่วยคุมไม่เฉยมั้งไอ้เจสอ่ะหมายถึงแบบช่วยมึงแหละ ประมาณนั้นมั้งเจจุกพยายามให้ไอ้จุกอ่ะให้มึงอ่ะไปกล่อมไอ้เจสมั้งรู้สึก จำไม่ได้อ่ะแต่จำไม่ได้ไม่หมดนะ
ลุงรู้ปะ ว่าตอนที่ไอ้เจสอะ มาอยู่กับผมอะ
อ่า
มันทำอะไรไว้
ทำอะไร
มันอุ้มแบบโยนเกม
อ่า
ซึ่งมันหักหลังผม ในตอนนั้นนะ
นะฮะ
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ
อืม อืม
เพราะตอนนั้นเรามีปัญหากันอยู่
อืม
มึงรู้ได้ไงว่ามันโยนเกม
พี่ผมวอถามพี่ลองถามน้องๆที่อยู่กับผมเลยมันเปลี่ยนไปจัดเลยตอนอยู่กับผมอะมันไม่วอเฮียเลยเวลามันอุ้มอะ มันไม่คอเพื่อนเลย
เออไอจุกก็ทำด้วยมั้งไอจุกอ่ะ
จุกก็เป็น
ใช่ไอจุกก็เป็น
ไม่เหมือนเดิม เป็นตัวหลุดอ่ะหมายถึงว่ามันเป็นตัวหลุดอ่ะมันไปไปให้โดนเขาอุ้มอ่ะเพื่อให้กูไปโดนเขาอุ้มเพิ่มอ่ะ อย่างนี้เรียกสายลับปะ
เงียบสุดเงียบสุดเงียบสุด เนี่ย
เรียกช่วยมึงปะ
เงียบไว้ดีสุด
พอผมมันไม่ค่อยได้อุ้ม ผมมันจะให้เจสจะเสนอหน้ามาก่อนเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวกูอุ้มเองเดี๋ยวกูห่อเองมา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 เคสมาเคสมา
แต่กูบอกมึงไปแล้วว่ากูมีอะไรกูไม่เคยโกหกพวกมึงอยู่แล้วเว้ย ถ้ากูรู้พวกมึงก็ต้องรู้ใช่ถูกต้องใช่
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม จริง อันนี้จริง
กูเป็นคนโกหกไม่เป็นเว้ยบอกไว้ก่อน กูไม่ได้ขายใครนะแต่กูถือ อุดมคติของกูอะ
อันนี้ชัวร์แล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ขายใคร
ใช่ไหม
อันนี้ชัวร์แล้วใช่ไหม
ไม่นอกจากหลานกูถึงจะขาย
ใช่ไหม
อ๋อโอเค <laughs> โอเค โอเคคำพูดดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเลย
ไปไปไปทำวีรกรรมมาเยอะจัดเลยไปคนเดียวเลย
ดีแล้วลุง
วิ่งไปเลยนะตั้งแต่เนี้ยวิ่งไปไม่ต้องใช้รถจะวิ่งไปบ้านไปขึ้นเนี่ยตรงนั้นอะ ไปเลยสาม แบตรออยู่น่ะ
กูก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเลยตีเอ้ย
เซนเทนนิสอะ
ทำร้ายกูเลย
เรียก ข้างล่างมันรอแล้วพวกข้างล่างมันรอแล้วลองหันไปดูข้างล่างเนี่ย
แต่ก็ถือว่าดีนะแบบว่ามันได้เคลียร์อะไรทุกอย่างสบายๆไง
ปรับความเข้าใจ
ผมอะตรงเนี้ยผมมาเคลียร์แล้ว แต่อีกสองตัวผมยังไม่เคลียร์ อีกสามคนดิ ไอ้มาดีด้วยอะ
อืมอืมสามคน ไอ้จุก ไอ้เจ็ด มาดี
ไม่แต่ตอนเนี้ยลุงอะต้องไปวิ่งก่อน
ไม่เดี๋ยวพาทุกคนไปได้ไง
อันนี้เห็นด้วย
ไม่ลุง
และ
ได้ลุง
คนเดียว
ลุงเนี่ย
ลุง
ลุงคนเดียว
ไม่ละ และไอ้ตีอ่ะไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี
อะไร ตีอะไร
ไอ้ตีเคลียร์ยังมึงอ่ะเหลือใครบ้าง
เคลียร์แล้ว
โอเค เซิร์ฟไปวิ่งไอ้เบิร์ดไป
ลุง
ไอ้ช็อปไป
กูด้วยเหรอ
เซิร์ฟ
แต่
ฮะ
แต่แต่วัวก็เสียใจมันก็ตรงที่ว่าโรเบิร์ตเนี่ยแหละ วัวรู้สึกผิดหวังอะโรเบิร์ตไปด้วยปะ
ไปพวกมึงไปวิ่งกูทำความผิด
หวังกูเรื่องอะไร
พวกมึงก็ต้องวิ่ง
ผิดหวังกูเรื่องอะไร
เดี๋ยวคุยก่อนเดี๋ยวคุยก่อน
อะไร
มึงผิดหวังกูเรื่องอะไร
เขา ผิดหวังที่น้าไม่เข้าข้างเขาหรือเปล่า
เอาเขาเลือกแล้วดินะชัดเจนด้วยวันนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเขาพูดเขาผมก็แทงเขาเหมือนกันเขายังไม่เลือกไปหาพี่เลยดูดิ
เออกูแบบ
เขาพูดว่าอะไรรู้ปะ
ก็งงเหมือนกันปาดบอกรักอ่ะ
แจ็ค มึงก็รู้อยู่แล้วนะว่ากูเลือกอะไรผมก็เลยแทงเขาแล้วเขาก็ไม่เข้าข้างนะ
ไม่แล้วทำไมกูต้องเลือกข้างมึง
ความสัมพันธ์33 ปีไง
พี่น้องบางดีอ่ะ
ความสัมพันธ์ไอ้เหี้ยกับความผิดถูกมันคนละเรื่องกันเว้ย
อันนี้เขาได้พูดตัวเองถูกแล้วแต่ซึ่งเขาถูกอยู่แล้วที่เขาเลือกอะ แต่ว่าความสัมพันธ์
ถ้าวันหนึ่งไม่อัวก็ได้รู้ไว้ว่าถ้าวันหนึ่งอัวผิดอ่ะอัวก็ไม่มีใครแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
อันนี้น้อยใจนะอันนี้เขาไม่ได้พูดตรงๆหรอกเขาพูดอ้อม
ไม่ถ้ามึงจะคิดอย่างนั้นมึงก็คิดไปกูไม่ให้ความคิดมึงหรอก กูรู้ดีว่ากูทำอะไรเว้ยถ้ามึงจะคิดอย่างนั้นมึงก็คิดไปกูไม่โกรธมึงด้วย กูก็ยังที่จะรันของกูเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ต่อให้มึงจะไม่เห็นมันก็มีสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์ของมึงอ่ะ กูเลือกแล้วว่ากูจะทำแบบนี้ แล้วกูคิดว่าสิ่งที่กูทำมันไม่ได้ผิดใจใครแน่นอน ถ้ามึงเลือกที่จะเชื่อแบบนั้นกูห้ามมึงไม่ได้เว้ย
โอเค
อย่างเดียวที่กูอยากให้มึงรู้ไว้คือกูยังรักมึงเสมอกูไม่เคยแบบ ไปแบบว่าไม่โกรธมึงหรืออะไรเลยกูไม่เคยแบบผิดใจกับมึงเลยกูจะบอกให้
คำพูดเหมือนโกรธอยู่อะตอนนี้
ๆแต่แข็งด้วย
ปกตินะไอ้เบิร์ดปกติ
ไม่ปกติเลย
ก็คนมันคิดไปแล้วเว้ยกูคงพูดอะไรไม่ได้หรอก
อะไรก็
อ้าวก็กูพูดจริง
ปะไม่ต้องวิ่งหรอกนั่งแล้วล่ะ
ไป
มึงไอ้เซิร์มึงดูไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยไม่ต่างอะไรจากกูนะเพิ่งด่ากูไอ้สัตว์เห็นปะไอ้เหี้ยเซิร์ค
วิ่งด้วย
ขยันสร้างเรื่องนะเจ๊กู
มันต่างอะไรจากกูไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ๆไอ้แจ็ค
ว่าไงครับนะ
อ๋อพูดมาดีมึงแทงกูทำไมตอนนั้นอ่ะ
เอ้าผมไม่รู้ก็นะบอกว่ามึงจริงๆมึงจะแทงกูก็แทงได้นะมึงก็รู้แล้วกูเลือกอะไร
กูข้างลูกค้ามึงก็รู้
ครับพี่ติ
ผมไม่อยู่ผมไม่รู้ด้วย
ผมทำอะไรผมรับบอลมั่วไงพี่
เฮ้ย ไอ้ตีไอ้เหี้ยช็อปมันรับบอลมั่วไว้โดนไปเกือบ10 กว่าล้านเนี่ยมึงสอนวิธีรับบอลมาดิ
ผมถามว่าพี่ตีกดผมไหม
เด็กมือใหม่
บอลเหมือนกันเลย